안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโชว์พิเศษ stage พิเศษจากสองสาวนะครับสุดปังเลยของ2วงเกิร์ลกรุ๊ปที่มาจาก Gen 4และปังกันมากๆเลยก็คือคาริน่าจาก aespa แล้วก็ยูจินจากวง IVE ทั้งสองคนนะครับที่ถือได้ว่าเป็นตัวตึงแห่ง gen ได้มาร่วม stage พิเศษกันเป็น collab คู่ในเพลง Killer จากการขึ้นโชว์นะครับในงานปลายปีที่ผ่านมา สร้างความฮือฮากันตั้งแต่ประกาศออกมาแล้วว่าคาริน่ากับอันยูจินจะมาปะทะกันพร้อมทำโชว์พิเศษให้แฟนๆได้ดู และก็เป็นเพลง Killer ซะด้วย หลังจากที่ได้ขึ้นโชว์ปุ๊บก็คือแบบนี่แหละคือโชว์ที่แซ่บที่สุดในงาน ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยเขายกให้นะครับเป็นโชว์ที่เลิศที่สุดที่แซ่บที่สุดในงานครั้งนี้ คอมเมนต์มากมายจากเนติเซนเกาหลีที่เข้ามาพูดถึงทั้งคาริน่าและก็ทั้งยูจินบอกว่าทั้งสองคนเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังที่สุดเลยคาริน่าสวยมากในชุดนี้กับทรงผมนี้ทำให้คาริน่านั้นดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นยูจินแซ่บไม่ไหว feel แบบเซ็กซี่มากเหลือเกินประมาณนั้นนะครับแล้วก็ยังบอกว่าทั้งคู่เป็นคนที่รูปร่างดีหุ่นสวยและส่วนสูงเกือบจะเท่ากันเวลาที่โชว์แล้วมันทำให้รู้สึกว่านี่แหละคือคู่หูดูโอสุดแซ่บและก็มีที่บอกว่าถ้าไม่รู้มาก่อนว่าทั้งสองคนคือสมาชิกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปฉันนึกว่าทั้งคู่เป็นคู่หูดูโอกัน และเพลงนี้กับคาริน่าอันยูจินมันดีมาก โคตรดีโคตรเก่งขอโปรโมทแบบนี้บนเวทีอื่นๆอีกได้ไหม อยากให้ทำเป็นเพลงพิเศษไปเลย พวกเธอเหมือนนักฆ่าจริงๆ ถ้าจะสวยเลิศขนาดนี้ก็ฆ่าฉันให้ตายไปเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วกับ stage ที่ลุกเป็นไฟยูจินสวยสะกดมากคาริน่าโคตรจะเท่เลย ช่วงที่ทั้งคู่เต้นบนเก้าอี้ด้วยกันมันเป็นอะไรที่เลิศที่สุด นี่คือ stage ของ2 Hot Girl โอ้โห มีเยอะมากเลยนะครับกับคำชื่นชมของ stage นี้ Killer จากยูจิน IVE และ Karina aespa ทุกคนได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่า จากที่แอดได้ดูเนี่ยก็คือแบบโอ้โห ว้าวมากนะครับ ทั้งลายเต้น ทั้งความฮอต ทั้ง charisma ของทั้งคู่ที่แบบกินกันไม่ลงฟาดกันบนเวทีไม่พอก็สมกับความเป็น Killer มากสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ